เดี๋ยวนะ พอแล้ว
พอแล้ว
อ้าวโอ้โหไปตั้งซะสุดโลกเลยเนี่ย
กูชอบคำว่าสุดโลกว่ะมันแบบมันให้อารมณ์แบบไกลมากอ่ะมันแบบไกลจริงอ่ะ
แม่ดูเหมือนเป็นคนไร้ค่าเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
ม
ม
ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเนาะก็แดดก็คือมานะคะลมเลียตรงนี้ออกมารับแดดหน่อยได้เสริมวิตามินดีให้กับร่างกายนะคุณแม่
ตัวเองอ่ะเพราะแม่มารับทุกวันพาเบนโตะไปเที่ยว
ตัวเองแน่นอนเพราะว่าได้ยืนอยู่ตรงนี้อันนี้ยืนเอาดิฉันบังแดดเลยเห็นชัดๆเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
นี่ต้องมายืนหลบแดดหน่อย
ช่วงนี้นะคะเราอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านก็มีเวลาได้ดู YouTube ดู Facebook ได้ส่งได้ส่องอะไรอย่างนี้นะและสิ่งที่ส่องมาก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 ที่สุดเลยนะก็คือเป็นพวกอาหารเป็นแบบร้านอาหารบ้างถ้าไม่ได้ไปกินก็ต้องทำเองบ้างใดๆบ้างคุณแม่ส่องอะไรบ้าง
มีแต่ของกิน
มีแต่ของกินเหมือนกันว่างๆก็คือตอนเช้าทำอาหารเสร็จปุ๊บถ้ามีเวลาว่างก็คือต้องออกมาแบบนั่งดู YouTube
พวก ขนม ทำกับข้าวโน่นนี่นั่น
ไปดูมามีอยู่อันนึงสะดุดตามากคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นไก่ทอดแต่ว่าเป็นไก่ทอดที่มันเป็นสีฟ้าเขาบอกว่ามันเป็นไก่ทอดมิ้นท์ช็อก
สีเขียวเขียว
สีฟ้าฟ้า
เหรอ ฟ้าเขียวอย่างเงี้ยมิ้นไงมิ้นไง
ฟ้า มิ้นท์ช็อก อย่าว่าแต่มิ้นท์ช็อกเลยดิฉันเห็นครั้งแรกดิฉันก็ช็อกเหมือนกันว่ามันกินได้หรือเปล่า
ไก่ทอดสุดช็อก
ใช่ช็อกยังไง
ช็อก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 
<laughs> เป็นที่มาคุณแม่ร้องเพลงถูกต้องแล้วดังนั้นวันนี้เราจะลองทำไก่ทอดนั้นหน่อยดีกว่าแต่ว่าเขาทำมิ้นท์ช็อกอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้เราจะทำไก่ทอด3ช็อกคุณผู้ชมนั่นก็คือไก่ทอดช็อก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 
สามช็อก ช็อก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 
ช็อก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 เอ้ยลองผิดอ่ะอันที่1เราจะทำเป็นมิ้นท์ช็อกอันที่2เราจะทำเป็น
ช็อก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 
dark choc อันที่3เราจะทำเป็น white choc ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันก่อนดีกว่านะคะไก่ที่เราเตรียมไว้จะเป็นส่วนไหนก็ได้จริงๆแล้วแต่คุณผู้ชมชอบส่วนไหนอยากทอดส่วนไหนกินก็ได้หมดเลย
อ่า จ้ะเพราะฉะนั้นก็3ส่วนเลยใช่ไหม
ได้
หมักทิ้งไว้เลยใช่ไหม
หมักทิ้งไว้เลยมีอะไรบ้างวันนี้มีสะโพก
แล้วก็มีปีกกลาง
ปีกกลาง
แล้วก็มีปีกบนเผ็ดไหม
ไม่ต้องเผ็ดมากเอาสีเวลาใส่ปาปริก้าส่วนมากอะเอาสี
ผงกระเทียม เว้ย
แล้วอันนี้ก็ใส่ผงกระเทียม
ผงกระเทียมพริกไทย
ส่วนผสมใส่ไปตามพอเหมาะพอสมนะคะ ไก่หมักนาทิ้งไว้นะต่อไปเรามาทำส่วนผสมของแป้งกัน
ส่วนผสมของแป้งเลย
ใช่ค่ะแป้งที่จะเอาชุบทอดนะ แป้งทอดกรอบกับแป้งสาลี ให้ร่อนแป้งอ่ะตรงนี้ไม่เหลืออะไร
ก็ใช่ไง ก็คือไม่ให้เหลือแต่มันไม่ให้เป็นก้อน
อ๋อไม่ให้มันเป็นก้อนเหรออ๋อ
ความหมาย ไม่ให้มันเป็นก้อนแค่นั้นเองความหมายของการร่อนแป้งก็คือร่อนไม่เหลือได้แต่อย่าให้มันเป็นก้อนแค่นั้นเอง
อ๋อนึกว่าร่อนเอาส่วนผสมอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งแปลกปลอมออก
ถ้ามันมีก็โอเค
แต่มันก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะเขาก็ทำขายกันนะเนี่ยเป็นเม็ดอะ
อ่ะพอแค่นั้นใช่เป็นเม็ดก็ทิ้งไง
ทิ้งไป อ๋ออันนี้เป็นส่วนของแป้งแห้ง
อุ้ย
แป้งแห้งนี่เป็นแป้งอะไรนะ
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด อ่ะโอเคเราก็เตรียมแป้งไว้อันนี้เป็นแป้งส่วนแห้งนะเดี๋ยวเราก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะเป็นต่อเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
แล้วเดี๋ยวแม่ หักมุมนะน้ำไม่ได้เอามาผสมแป้งนะเอาราดเป็นโต๊ะ
ว้า
วางเงียบๆเอาน้ำเย็นจัด
ใช้น้ำเย็นจัดมาผสมมาคนไปเดี๋ยวก่อนนะเป็นต่อนะมาทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เอาตังค์มาให้เบนโตะนะซื้อข้าวให้เบนโตะกินตอน
เออ เบนโตะเนี่ยใช้เยอะกว่า mama อีก
พี่ก๊อตไม่ได้ใช้เงินเลยส่วนนี้นะทุกวันนี้พี่ก๊อตก็มาเด็ดผักเด็ดหญ้ากินหน้าบ้านทั้งหมดซื้อข้าวให้เบนโตะกินอย่างเดียว
อ่ะคนสิลูกอ่ะ ยืนทำไมเฉยๆ
อ้าวก็เห็นตัวเองทำอยู่นึกว่าแบบว่าเอ้ยก็เหมือนจะเปิดร้านขายเลยเนาะเหมือนสองคนแบบตี
ใช้งานเลย
5มานั่งแบบเปิดร้านอะแล้วก็แบบเตรียมของอะ ขายหน้าบ้าน
ขายหน้าบ้านเหรอมีใครจะมาซื้อไหมเนี่ย
อีกไหม
ที่จริงร่อนแล้วมันก็ยังนี่อยู่ดีเดี๋ยวนะ พอแล้ว
พอแล้ว
อ้าวโอ้โหไปตั้งซะสุดโลกเลยเนี่ย
กูชอบคำว่าสุดโลกว่ะมันแบบมันให้อารมณ์แบบไกลมากอ่ะมันแบบไกลจริงอ่ะโหเอาไปตั้งกับสุดโลกเลยนะดูแบบมันอยู่ตรงโน้นอ่ะ
มือล้างแล้วนะคะ
อุ้ยมันดูแป้งจะเยอะนะ
อย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนนับไป20 นาที
นับไป20 นาที
20 วิ
สรุปขั้นตอนง่ายๆนะคุณผู้ชมหมักไก่ทำแป้งทอดไก่แล้วเดี๋ยวเรามาทำซอสกันค่ะ ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยชิ้นมันเบลเลอร์บลล่าเหมือนกันนะก็คือว่าอันเนี้ยนะทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้มีเนื้อไก่อยู่ <laughs> เท่านี้ข้างนอกเป็นแป้งหมดเลย
ไม่หรอกอันนี้เป็นสะโพกมันชิ้นใหญ่อยู่แล้ว
โอเคเสร็จปุ๊บเราพักไว้ก่อนนะคะตอนนี้เราจะมาทำเรื่องราวของตัวเคลือบกันนะที่เป็นช็อกโกแลต
พักไว้ก่อนนะคะ
อุ้ยหอมนะ ได้กลิ่น
ไก่เหรอ
ฮะช็อกโกแลต <laughs> เฮ้ยมันละลายแล้วมันก็ได้เนื้อเนียนเหมือนกันนะเราไม่ต้องผสมนมไหมเราราดลงไปเลยไหมเอามาคลุกดีกว่าเอาลงมาคลุกดีกว่าอ่ะสะโพกลงมา1อัน
จะราดมาหรือจะลงไปคลุก
เป็นแบบนี้อุ้ย ที่จริงมันต้องมีตะแกรงป้ามันต้องมีตะแกรงแล้วมันก็ให้เจ็บแบบที่เหลือมันแบบร่วงลงไปข้างล่างหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาแบบชุบโดนัทอะเคยเห็นปะ
มันก็จะหลุดออก
แล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันแข็งให้มันเคลือบไว้หน่อยดีกว่านะคะเสร็จละ dark choc 1อัน ซอสต่อไปนะคุณผู้ชมจะมี base เป็น white chocolate แต่ว่า white chocolate เนี่ยเขาจะมีจุดเดือดต่ำกว่าช็อกโกแลตปกติหรือว่า dark chocolate ดังนั้นน่ะคือมันต้องใช้ความร้อนน้อยมากๆในการที่จะทำให้มันละลายนะคุณผู้ชม สมมติว่าถ้าเติมเนยอ่ะเขาบอกว่าให้เติมเนยทีละแค่1ช้อนชาเท่านั้นนี่ก็ฟังเขามานะดูในเน็ตแต่ก็ไม่ได้เคยทำ
ค่ะ จ้ะฝนมาแล้วค่ะ
จ้ะฝนมาแล้วนะคะไม่ช่วยแกะเลยเหรอ
จะใส่หมดแล้วเนี่ย
ใส่หมดเลย
โอ้ยอันนี้มันนิ่มแล้วแหละ
เขาบอกว่าที่จริงอ่ะมันใช้ประมาณแบบ40องศาเองแล้วก็เอาลงมาให้มันแบบละลายต่อข้างล่างอ่ะมันจะละลายยากกว่า dark chocolate ที่มันจะเป็นแบบเข้มๆแบบนั้นอ่ะความร้อนมันจะต้องนั่น
แผ่ออกไปข้างๆมันจะได้ละลายเฉพาะของมันแม่ดูเหมือนเป็นคนไร้ค่าเลยเนี่ย
เอามาทำมาเดี๋ยวเรารอตอนชุบนะไม่เป็นไรนะ
ไม่เมื่อกี้แม่ทอดไก่แล้วไง
ไม่แต่ว่าอีกกวนช็อกโกแลตอันเนี้ยคือปวดมือนะปวดแขนนะ
ใช่มันแข็งไง เราไม่ใช่รายการอาหารนะเป็นรายการของผู้สูงอายุ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราใส่เพิ่มอีกสักอันหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำเป็น mint choc นะคะอันสุดท้ายนะเวลาลาย white choc เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาเติมสีกันให้มันเป็นสีมิ้นท์เอ๊ะมันต้องผสมสีฟ้าลงมาหน่อยอุ้ยอันนี้เหมือนเป็นมัทฉะนะถ้าเราเติมผงมัทฉะลงไปเป็นเอ็นมัทฉะได้อยู่นะ
อุ้ยเขียวน้อยไปของเขาจะเขียวเข้มกว่านี้
ใส่กลิ่นมิ้นท์นะคะต่อไปมันจะได้เป็นแบบ choc mint นะ
เอาออกมายังเนี่ย
ออกแล้วหนึ่งหยด
โอ้ยยาสีฟัน
เฮ้ยกลิ่นชัดมากอะ สองหยดพอไหม เรียบร้อยทั้ง3 choc นะจ๊ะ dark choc white choc แล้วก็ mint choc เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเว้ย เสร็จแล้วเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ อุ้ย
ทำไมลังเล
น้องๆทำไมไม่ชิมให้พี่พี่อุตส่าห์ทำให้น้องๆได้ชิมกัน
ไม่เราทำเองก็ต้องชิมฝีมือตัวเอง
อ๋อเราทำเองต้องชิมเองก่อนดูว่าคนอื่นเขาแบบยังไงอ่ะเอาเป็น white choc ก่อนดีกว่าอ่ะเป็นแบบว่า soft ๆเนาะอันนี้ก็ยังเป็นแบบเฮ้ยยังเป็นแบบลาวาเป็นเหลวๆอยู่เลย
ดูก่อน
เฮ้ยเงียบไปว่ะ
นึกอยู่ว่ามันเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนกินเอแคร์นะ
หรอเหมือนเอแคร์อุ้ยขนาดนั้นเลยหรอจิ้มสักหน่อยจิ้มสักหน่อย
อืม
หอม
อืม
วานิลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันไม่ได้ ว่าเป็น
มันแย่ไหมแม่มันแย่ไหม
อืม
มันไม่แย่หรอ
อร่อย
มันเป็นไง ตัดภาพมาที่หน้า
มันอร่อยเหมือนกินไอติม
มันไม่แย่นะ
แต่ว่า
แต่มันก็ไม่ได้ดีอะ
ไม่รู้อ่ะแม่ว่าอร่อยนะ
มันเป็นแบบไก่ทอดอะเวลาเรากินไก่ทอดอะแต่ว่าไก่ทอดอันเนี้ยมันคือแบบ
หรือแม่กินแต่แป้งไปเมื่อกี้
เป็นความหวานด้วยอะเข้าใจไหมแบบเนื้อไก่แล้วก็มีความหวานอะมันไม่ได้ถึงกับแบบแย่มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกกินไหมก็ ไม่เลือกดีกว่าแต่มันมองถ้ามองผ่านๆอะเหมือนเอามายองเนสใส่เหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่จ้ะ
เป็นไงคะแม่ หรือแม่โอเคอร่อย แม่อร่อย
เขาทำเองเขาต้องบอกว่าอร่อยอยู่แล้วจ้ะ
ไม่ใช่ว่าทำเองแล้วต้องบอกว่าอร่อย ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะ
<laughs> ต่อไปลองแบบที่เป็น dark choc ดีกว่า ถ้าเกิดว่ากินโดนแป้งอ่ะมันจะคล้ายกับโดนัทอ่ะยอมรับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันกินโดนไก่ด้วยอ่ะมันจะมีความคาวของไก่ออกมาหน่อยที่ผสมกับช็อกโกแลตเข้าใจปะ
ไก่ไม่สุกก็เปล่าคาวอ่ะ
เจงทอดเองอ่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นดูเลย เออ
อันนี้เป็นยังไง
อืม
ไก่ล้วนๆเลยนะอันนี้ไม่มีแป้งแล้วนะจ๊ะ
อืมอร่อย
ดีกว่าเมื่อกี้ป่ะ
ดีกว่าอันเมื่อกี้
แล้วแต่ชอบเนี่ย
dark chocolate อ่ะมันไม่หวานเท่าแล้วมันก็ไม่เลี่ยนเท่า white chocolate มันจะมีความขมของมันนิดนึงเว้ยที่แบบพอกินกับไก่แล้วว่ามันโอเค
มันมีความขมมาตัดนิดนึง
อาหารหลายๆอย่างอ่ะเขาก็ใส่แบบเป็น dark chocolate ลงไปผสมเป็นซอสอะไรเงี้ยอันนี้ได้มาถึง พระเอกของเราในวันนี้มาถึงณเดชน์คูกิมิยะมาถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์มาถึงป้องณวัฒน์ของเราในวันนี้ดูว่ามันจะเป็นอย่างไร
รู้เลยนะคะยุคไหนดูแต่ละคน
อ้าวเหรออ้าว แล้วพระเอกของเธอคือใคร
เกาหลีไปแล้วปาร์คซอนจุน
ฮะ อ๋อเป็นเกาหลี
เป็นต่างชาติไปแล้วรุ่นหนู
เรามาดูทรงคังของเราในวันนี้ดีกว่า แม่บอกว่าอร่อยเนาะ ยกทั้งชิ้นให้แม่เลยดีกว่า
ตัดไปสิ
อ๋อ ตัดไปเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยส้มงอ ส้มงอ
ต้องชมเยิ้มเยิ้มชมเชิม
มือสั่น เบาๆกลิ่นมิ้นท์ไม่ชัดใส่เพิ่มได้อีกถ้าเกิดว่าจะแบบคนชอบมิ้นท์
อืม อืม
มันอันเดียวกันกับไวท์ช็อก มันต่างกับไวท์ช็อกไหมแม่
มันต่างตรงมีกลิ่นมิ้นท์ไงแต่ white choc มันจะหอมแบบนมไป
มัน ไม่ มัน <laughs> ตอนมันกินอะแล้วมันนึกภาพขึ้นมาเข้าใจปะตัว white choc ของเราอันเนี้ยมันยังไม่ได้แข็งขนาดว่าเคลือบมันจะมีความแบบเป็น texture เหนียวเหนียวหนืดๆอะแล้วมันเป็นกลิ่นมิ้นท์อะเข้าใจปะเมื่อกี้พานคิดไปว่าอุ้ยกินยาสีฟันอยู่ <laughs> อย่างนั้นอะ
ไม่ให้กินยาสีฟันกำลังแปรงฟันอยู่ก็แล้วกัน
กำลังแปรงฟันอยู่อ๋ออันนี้เป็นกลิ่นเบาบางไม่ได้ใส่ไปเยอะขนาดว่าแบบอ๋อใช่ครับ
อืม ไม่ได้แรงไง
ไม่ได้แรงถ้าเกิดว่าใครชอบอะใส่เพิ่มได้อีก
อืม
ถ้าเกิดว่าให้เลือกคุณแม่เลือกอันไหนหนึ่ง นึก
ที่จริงมันก็กินได้หมดเลยนะสามอันเนี้ย
กินอะมันกินได้แต่ว่าที่ชอบที่สุดอะคือแบบไหน
อย่างช่องนี้ดูไม่น่ากินแต่ก็โอเค
แปลว่าชอบที่สุด
อืม
หยวนหยวน
หนึ่งสองสาม
ชอบทุกอัน
ชอบทุกอันคือกินได้
ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะถ้าเกิดว่าพอจะโอเคหน่อยนะก็น่าจะเป็น
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าจะให้เลือกอ่ะก็จะเลือกเป็น dark choc ดีกว่ารู้สึกแบบคุ้นลิ้นมากกว่า
อืม คุณลินเหรอ
คุ้นลิ้นคุ้นลิ้น อ่ะเอาไปลองทำได้นะคะคุณผู้ชมดูว่าตัวเองชอบแบบไหนมันลางเนื้อชอบลางยาใครชอบแบบไหนมันก็ชอบไม่เหมือนกันเข้าใจคำว่าลางเนื้อชอบลางยาไหม
คุณลิน ไม่เข้าใจเพราะเด็กรุ่นนี้ก็ไม่รู้จัก
ลางเนื้อชอบเราเป็นเด็กรุ่นชั้นเธอต้องเข้าใจเหมือนว่าแบบต่างคนต่างจิตต่างใจต่างชอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยลางเนื้อชอบลางยาไปลองทำกันได้นะคะดูว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงแล้วแนะนำมันเข้ามาก็ได้เผื่อว่ามีแบบรสชาติที่โอเคเนาะลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะเกษียณสำราญแม่ชีก๊อตจินะคะครั้งหน้าจะทำอะไรต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้อง
กดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้แม่ด้วยนะคะ
โอเคอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณไปลงบันทึกประจำวันเลยนะคะค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันเอากี่เดือนไง
ไปตึงเฮ้ยตึงรู้จักไหม จำนำไง โอ้โห
แต่ไม่เคยไปนะคะ
ก็แบบ ไปดีกว่าคุณผู้ชมสวัสดีจ้า
จำนำเขาใช้อันนี้หนึ่ง
ฮะ ไม่ได้ไปบ่อยเคยได้ยินมา เขาเพื่อนเล่าให้ฟัง
เออ